สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่ลงนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้า ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ ก็ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สี่เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสี่ เก้าสี่สอง เจ็ดสองเก้า เจ็ดหนึ่งแปด จับคู่ก็ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดสองสองเจ็ด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี บ่าย ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สอง ตัวรองก็คือ หก กับ สาม แต่เราจับ หก กับ เก้า ให้นะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสอง หกหก เก้าสาม สามสอง หก หกเจ็ด เก้า เก้าหก หกเก้า เก้าสอง สองเก้า เก้าสาม สามเก้า สามหก หกสาม สามสอง สองสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมจับ บ่ายซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายเด้อ ซื้อด้วยกันนะ เก้ากับสองนะเหมือนกันต่างกันแค่หกกับสามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกแนวทางเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ